ขอนำทุกท่านมาที่ นาต้นจั่นสุโขทัยนะคะ นี่ทางเข้าของเขา คุณรู้ไหมคะว่า ตอนนี้เราได้มาถึงทางเข้าแล้ว พื้นที่ตรงนี้จะมีชื่อเสียงมากในเรื่องของโฮมสเตย์ มีการต้อนรับและก็บรรยากาศแบบเป็นมิตรสนิทสนม มีความเป็นกันเอง และก็มีความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรม ความเป็นท้องถิ่นชุมชนนวัตวิถีให้เราได้ท่องเที่ยว ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะไปที่นี่ได้นะคะ บอกเลยว่าท่านจะประทับใจมาก มีทั้งที่พักอาหารแล้วก็กิจกรรมให้ทำนะคะ คนที่ชอบท่องเที่ยวชุมชนนวัตวิถีไม่ควรที่จะพลาดที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของการทำโฮมสเตย์เลยทีเดียว นี่ทางเข้าของเขานะคะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็ไม่ง่ายที่เราจะตั้งใจไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่จุดเป้าหมายหลัก แต่เราคิดว่าเป้าหมายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายเล็กๆ ที่อยู่ในเส้นทางที่หากท่านได้มีโอกาสได้เดินทางไปก็ลองแวะไปชมบรรยากาศ แวะไปดูความเป็นชุมชน ความเป็นวัฒนธรรม ความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ การที่มีลักษณะชุมชนแบบนี้ก็สร้างรายได้ให้กับที่อยู่รอบๆด้วยนะคะ ปกติเราจะไม่เห็นเซเว่นหรือห้างเข้าไปอยู่ข้างในหมู่บ้านลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ที่นี่เขามีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวและก็ความเจริญก็มากับผู้คน ก็มากับวัฒนธรรม และก็มากับความเข้มแข็งของกลุ่มที่เขาสามารถดำเนินการได้ นี่เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ ข้างในมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลย ระหว่างเส้นทางก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่น่าดูเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เหมือนทั่วๆไป แต่เข้าไปข้างในก็จะพบนะคะ อันนี้ก็มีทั้งวัดวาอาราม วันนั้นที่ไปก็เป็นตลาดนัดพอดีนะคะ จุดนี้ เจ้าหมื่นด้งก็คือน่าจะเป็นเหมือนผู้ครองนครอะไรที่นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นป้ายๆขึ้นไว้อยู่ตลอดนะคะ ตรงนี้ก็ผ่านวัดนะคะ ที่นี่ก็มีความเป็นเมืองบ้านเมืองเก่านะคะ โบราณนะคะ นี่ที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนั่นเอง นี่ก็ผ่านตลาดนะคะ คนที่นี่เขามีตลาดนัดกันอยู่ในวัดเลยนะคะ ก็มีความจอแจเล็กน้อยนะคะ ระหว่างเส้นทางไปกันต่อค่ะ เลยจากตรงนี้ไปนะคะ ก็จะเข้าไปถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นท่องเที่ยวแบบนวัตวิถี วิวบรรยากาศนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ สุดยอดมาก